Call of Duty Cold War Free to Play ไม่กี่วันไหนหมดแล้วมั้ง มาเล่นไม่ทันไม่รู้เลย มันใครที่เล่นซอมบี้อ่ะ ฟรีเหมือนกัน ตีไหนเนี่ยเราเราเอามาเราถือ เอ็ม พี ห้า มา นี่ไงนี่นี่ตัวท้ายตัวท้ายเลยอันนี้ไม่ใช่เรา นี่นี่นี่ เอ็ม พี ห้า นี่ ตัวผู้หญิงแล้วไหม
Domination. Take the objectives.
อืมผู้หญิงจริงๆด้วยสิถ้าเรา ถอด
Taking C.
สวย เอ้าไปยึดยึดยึดธงเหรอ ยึดธงกับเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นด้วย
Enemy has A. Enemy has B. C locked down.
โอ้มีดมันแรงวิ่งมีดอีกแล้ว ยังแรงลั่นลั่นไว้พอ มาท็อป ก็มา
Taking B.
อย่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเฉยเลย
B locked down. Securing Alpha. Losing B.
มีลูกซองไหมกูมีลูกซองมาไหม
All locations locked down. Dig in and hold them. Losing A. Losing Charlie. We're pulling ahead.
Hostile down.
Securing B.
ตายไหมนะ
All locations secured. Hold your positions.
Frag out.
Enemy took A. Hostile spy plane established overhead. Enemy took Charlie. Securing C.
Capturing the objective.
Enemy R C X D detected. Losing B. Charlie secure.
โอ้โหกูว่าแล้วมุมนี้ โหคนหนักด้วย
We lost B. Taking B.
เกสโมกมากกว่า
Losing Charlie.
ปืนอะไรวะ ก็หนักเลยอะ แต่ก็จัด
Taking Alpha.
Throwing grenade.
Securing B.
พวกวิ่งมีดมาหากูเลยอ่ะ
Lost the lead.
ป้องกันมันดีเฟนส์ไว้
Taking Bravo.
มาเลยมา โอ้ยเจ็บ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  ก่อนก่อน
B secure. Losing Charlie.
แต่มันก็โกไปโกดิโกก็พอ เป็นอัพโก สีโดน
Enemy has C. Securing Alpha.
They're dead.
แห้ง
Enemy napalm strike incoming. Securing Charlie.
แห้ง
C locked down.
Enemy target. Enemy target.
เห็นก็ต้องมาเก็บเลย ฉันนั่นแบบ เฮ้ยอย่าอ้าวไม่ปืนก็หนักเออ
B. Hostile R C X D in your A O.
เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เฮลหกว่ะได้อยู่ได้อยู่
Keep your heads in the game if you want the win.
Frag out.
โอ้โหรถมา เขาระเบิดอ่ะ
Hostile sentry turret active.
ชัดเลย
We've pulled ahead.
จบแล้ว
Hostile care package inbound.
Frag out.
ก็เนี่ย ไม่ชอบผู้หญิงอะ
Enemy R C X D detected.
Half time.
ชนะว่ะ โอ้ห่างกันห้าแต้มเอง เกือบโดนฟันแล้วกู <laughs> คลิปนี้ก็ไม่เร็วอู้สามพันเลยเหรอ ว้าว สกอร์ฉันสามพันเลยเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
Switching rally points.
นี่สามพันอะ เฮ้ต่อเหรอ จัดประจำแมว คืออะไรยังไงไม่เข้าใจ
Capture the objective.
นะต่อก็ต่อวะ แล้วเอเหรอ
Securing A.
อ๋อ มันมีสองรอบ
A locked down.
เฮ้ยโห ไม่เห็นนึกก็เป็นแค่ไอ้นี่
Lead.
ไม่ได้มองกันแหละไม่ใช่ไม่เห็น ไม่ได้ มองอ๋อ
Enemy took C.
ได้ได้ได้เอาเอา A กับ B ก็พอ
Securing B.
เฮ้ยตีกัน B ได้ เราได้ B เฮ้ยเราได้เราได้ทีมดีนี่หว่า
Securing C.
ออกไปสวนนะครับ รออะไรล่ะ
Losing C.
โอ้โห ตัวล่าง ตัวประมาณยิงตาย ยังขึ้นอย่างว่องไวเลยมือ
Enemy is Charlie.
เอาชาลีวะเอาเราต้องเอาบาโวมา
Artillery targeting detected.
แอนิเมชั่นหักห้าสิบ
Netcom, incoming artillery.
โอ้ว้าวตาบิโดลงมาหัวกูเลยฟิวซุ่มเอาไว้ลงหัวไม่ใช่ไม่ใช่ เสียบ
Enemy is Bravo.
เสียใจเพื่อนเองเห็นเราช้าไปตายซะเพื่อนอู้จุกเลยอะไรอะอะไรเนี่ยปืนอะไรเหรออ๋อ เอ็ม โฟร์ ว่ะนัดระดับเลยสามระดับเลย
Taking Charlie. Taking Bravo. B locked down.
โอ้โหมีดมาหากูอีกแล้วเว้ย
Enemy spy plane inbound. Losing B.
มีดมาหากูอีกแล้ว มันยิงไวนะ เอ็ม พี ห้า เนี่ยแต่ยิงไม่ทัน
Frag out! Frag out!
ปาระเบิดบ้างก็ดี นี่กล่องกระสุนมั้ง
Securing C.
เซอร์ไพรส์แล้วก็เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า minigun นี่ไง จบเลยเจอ minigun ที จบแล้วเพื่อน
All locations locked down. Dig in and hold them.
สามที่เลยวะ
Losing Charlie. We lost C.
เฮ้ยโค้ยิงพอดีวะ
Losing A. Taking C.
เฮ้ยเอโดนวะ
We lost Alpha. Hostile R C X D in your A O. C locked down.
Tango down.
Taking A.
อือหือฟักพกแล้วเมื่อกี้
One bar.
เออแห้งเลยพามัส
Hostile expired.
อ๋อมันได้ยินเสียงเราพูด มันได้เสียงตัวละครเราพูดโอ้กูเข้าใจแล้ว
Losing B.
ก็ว่าเอ๊ะทำไม รู้
Frag out!
เฮ้ย หลังกูอีกแล้ว โอเคเหรอวะ ตกใจนะโอเค ฉันต้องชนะฉันต้องชนะให้ได้ฉันต้องชนะให้ได้
Losing Bravo. It's as good as ours.
ลืมมองหลังเลยกู
Keep it tight and by the numbers.
Field marker located.
ดีๆจะช็อตกันรู้จักไหมนอนเลย โอเคมาเก็บไว้ตรงนี้ เรือสองเฉยเลย
Hostile sentry turret active.
T E C O M, get spy plane eyes above.
ไม่รู้คืออะไรใช้ไปก่อน ส่งอะไรมากูวะ ตายกูไม่ได้ไก่กา
You did the work of a nation.
Victory
Easy, super easy.
That's it. They are
<laughs> ว่าบอก easy เลย easy เลยเหรอ
ให้รู้
โกงซองนั้นโกงเป็นซองที่โหลดนานมาก แห้งซะ โหลดได้แต่คุ้มค่า กดนั่นเลยเฮ้ย เอ เค ก็เสียงเพราะอยู่นะ เอ เค อ่ะ เพิ่งแรงสองเป็นสภาพไปดิเพิ่งแรงสอง นี่ไงสามทับสี่ กำลังเล่น เอ เค เลยเอ้าจบแล้วเหรอ อยากรู้กำลังรู้ว่าไอ้ไอ้ supply ที่เรียกมาคืออะไรอยากรู้เหมือนกันกระสุนเหรอ ไม่ได้เรียกเลยเพิ่งสังเกตอ๋อไม่เรียกได้เหรอ สี่ทับสี่แล้วพาร์ทแพ็กทู รออะไรอ่ะขออ๋อกูรอ connect กระโถกไม่ connect วะ ด้านหนึ่ง มีห้ารัวๆเลย get headshot เฉยได้เฉยเลย back และ left back เมื่อกี้เล่นนี่ไปอ่าไหนเราจะเราเราไปเล่นลองมาเล่นลูกเท้าดูรอบหน้ารอบหน้า คือไม่รู้ว่าจะใกล้หมดหรือยังนะแต่ขอกันแล้วกัน ขอยาวๆอ่ะนะ อะไรอะลายสติ๊กเกอร์ใหม่อ่ะอ๋อใช่สติ๊กเกอร์ใหม่ ช่างมันนี่อ๋อ shotgun อยู่กับลูกซองเอออ๋อลูกซองอยู่กับ เอ เค เซตที่น่าเล่นเป็นเซตที่น่าเล่นอยู่ เอามันนี่เคมอมีไหมมีเคมอได้ไหม นี่คืออะไรของสุดเหรอ น่าใช่ ฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวได้เคมอมาไม่มีเคมอเป็นซีโปแทน ไม่ดีเท่าไหร่ เปิด มันคืออะไรเราไม่รู้เรื่องเอาไว้ก่อน ลูซี่ ใส่ไม่ทำไมอะ ไม่เอาทัก เลย ลูซี่ใส่ของหนักเข้าไป ปรับปรับมั่วๆโอ้โหลูกซองอีกแล้วเอเคกูไปเลย